สวัสดีครับ วันนี้พบกับโก๋วิทย์สะกิดข่าว 1 อีกเช่นเคยนะฮะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมีข่าวนะฮะจาก เพื่อนบ้านนะครับอันนั้นก็คือแรงงานพม่านะฮะที่ เข้ามาใช้แรงงานในประเทศไทยนะครับแล้วก็ได้มีการ เรียกร้องสิทธิเท่าเทียมกับคนไทยนะฮะ ซึ่งในตอนนี้ดูเหมือนว่าทางการของไทยนะฮะได้ลงพื้นที่ตรวจสอบแรงงานเมียนมา ที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยแล้วนะครับ โดยเฉพาะที่เป็นข่าวกันมาเมื่อวันสองวันนี้นะฮะที่จังหวัดระนองก็ได้มีเจ้าหน้าที่ ได้ลงตรวจและจับแรงงานพม่าที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานในประเทศไทย นะฮะซึ่งจับกันได้หลายคนนะฮะพร้อมผลักดันกลับประเทศเมียนมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีอีกหลายจังหวัดนะครับที่เริ่มจะมีการกวดขันกับแรงงานพม่ากันมากขึ้นแล้วนะครับ โดยแรงงานพม่าในประเทศไทยตอนนี้นะฮะรู้สึกจะมีเยอะที่สุดในบรรดาแรงงานต่างชาตินะฮะไม่ว่าจะเป็นลาวเขมร ดังนั้นจึงอยากจะให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองของไทยนะฮะเข้มงวด กับแรงงานต่างชาติให้มากขึ้นนะครับ แอดเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ ลงปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับ โดยเฉพาะจะมีแรงงานพม่ามาใช้แรงงาน ในประเทศไทยในหลายจังหวัดนะครับอย่างเช่นนะครับจังหวัดสมุทรปราการจังหวัดภูเก็ต และอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และรวมไปถึงจังหวัดอื่นๆนะครับที่มีแรงงานพม่าเข้ามาทำงาน ก็ ช่วยตรวจสอบ ไปด้วยนะครับ แอดเองรวมไปถึง คนไทยทุกๆคนนะฮะก็จะช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับถ้าพบเห็นแรงงานต่างชาตินะครับถ้ามาทำผิดกฎหมายนะครับก็จะแจ้งเจ้าที่บ้านเมือง ไปในอีกทางหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีข่าวล่าสุดนะฮะจากสื่อนิเคอิเอเชียนะฮะซึ่งเป็นสื่อของญี่ปุ่นนะฮะก็ได้เสนอข่าวว่าที่ประเทศพม่าในตอนนี้มีสงครามกลางเมือง ก็เริ่มจะมีชาวพม่านะฮะทะลักเข้ามา อย่างประเทศไทยเป็นจำนวนมากและในการทะลักเข้ามาของชาวเมียนมานั้นนะฮะ ยังได้นำสินค้าต่างๆเข้ามาอย่างประเทศไทย นะครับอันนี้เป็นการลักลอบนำเข้าสินค้ามาหรือไม่ ก็ต้องตรวจสอบกันอีกครั้งของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของประเทศไทยนะครับ แต่แอดว่านะฮะจริงๆแล้ว อาจจะมีการนำสินค้าในประเทศพม่าเข้ามาที่ประเทศไทยนานแล้วก็เป็นได้นะครับ เพราะบางทีก็มีสินค้าของประเทศพม่ามาตั้งวางขายกันเป็นจำนวนมากนะฮะเพื่อมาขายให้กับแรงงานชาวพม่าที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับ สำหรับในเรื่องการนำสินค้าจากประเทศพม่าเข้ามาขายในประเทศไทยนั้นนะครับ ก็อยากจะฝาก ให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองของไทยช่วยตรวจสอบอีกทางหนึ่ง หรืออาจจะตรวจสอบไปพร้อมๆกับแรงงานพม่านะครับ ที่ทะลักเข้ามาทำงานในประเทศไทยนะฮะยิ่งตอนนี้ใกล้ที่จะต้องต่อใบอนุญาตทำงานในประเทศไทยของแรงงานชาวพม่าแล้ว ถ้าหากพบว่ามีการนำสินค้าเข้ามาขาย ก็ขอให้เจ้าที่บ้านเมืองของไทยดำเนินการจับกุมดำเนินคดี ต่อไปด้วยนะครับ เพราะการเข้ามาทำการค้าขายในประเทศไทย ก็ถือว่าเป็นการแย่งอาชีพสงวนของคนไทย ยังไงแอดก็ขอฝากเจ้าหน้าที่บ้านเมืองของไทยไว้ด้วยนะครับ และก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องเล่าข่าวที่นำมาเสนอให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ หากท่านใดจะแสดงความคิดเห็นในคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกมาเล่ากันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโก๋วิทย์สะกิดข่าว 1ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆมาให้กับเพื่อนๆและท่านผู้ชมได้ติดตามกันครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขร่ำรวย สวัสดีครับ